CNBC ที่รายงานเรื่องของ Apple Vision Pro บอกเลยนะว่า Action Vision Pro Apple เนี่ยมีแผนที่จะขายไอตัวแว่น Vision Pro เนี่ยกับอีกประมาณสัก 3-4 ประเทศนะหนึ่งในนั้นก็คือ China แล้วก็ Japan สิงคโปร์ 3 ประเทศนี้ก่อน by the end of this month นะฮะ งั้นภายในสิ้นเดือนนี้เดือน 6 นี้ ถ้าคุณไปจีนไปญี่ปุ่นไปสิงคโปร์คุณจะเริ่มเห็น Apple Vision Pro แล้วนะครับ อันนี้คือแผนล่าสุดที่เตรียมตัวขยับขยายเพื่อต่อสู้กับพิษเศรษฐกิจนะฮะแล้วก่อนหน้านี้ที่ Apple ทำผลงานไม่ดีเนี่ยทิมคุกถือว่าแก้เกมได้ดีนะล่าสุดเนี่ยหุ้นเด้งขึ้นนะฮะนี่ฮะหุ้นครับเด้งขึ้นทันทีครับเมื่อ Apple ประกาศให้ความร่วมมือ แล้วก็จะ integrate ไอตัว Open AI เข้าไปในแพลตฟอร์ม เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาสุดๆ เราเห็นแซมอัลแมนเนี่ยอย่างกับตัวละครลับเลยนะ พอไปโผล่ที่งาน Apple ปั๊บเท่านั้นแหละหุ้นขึ้นเลยนะ ตอนนี้หุ้นของ Apple เนี่ยตามรายงานเนี่ยของไอตัว Market Data นะฮะของ Dow Jones เนี่ยบอกเลยว่ามีการแซงขึ้นไปแล้วด้วยนะฮะล่าสุด Market Cap ของ Apple นะกลับไปเป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้งนะแซง Microsoft กลับไปอยู่ที่ 3.256 trillion ในขณะที่ Microsoft อยู่ที่ 3.249 trillion คือเบียดเบียดกันแหละนะฮะแล้วมันก็ลดลดเพิ่มเพิ่มจากราคาหุ้นคือมันตอนนี้ขึ้นไปทัดกันดีกว่านะฮะก็เบียดกันเบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มีอะไรมากครับ ตัว Microsoft ขึ้นไปได้ด้วย ChatGPT ขึ้นไปได้ด้วย OpenAI Apple ก็ขึ้นได้ด้วย OpenAI เหมือนกันนะเหมือนกันอย่างกับจิ๊กซอว์เลยนะฮะที่เราคุยกันนะว่าจริงๆแล้ว2บริษัทนี้ใครได้ผลประโยชน์กันแน่นะฮะ Apple ได้ผลประโยชน์ที่โอ้โหหุ้นกลับขึ้นไปเป็น Market Cap ใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขาย Product ได้มากขึ้นนะไม่ต้องทำเองนะโน่นนี่นั่นแต่ว่าแน่นอนสิ่งที่ Apple กำลังจะต้องเสียไป 1 คือ Data ของตัวเองทั้งหมดที่สั่งสมมาเอาไปให้ AI เอาไปให้ OpenAI OpenAI นี่ได้ Data ของ Apple ไปเนี่ยยังกระติดปีกเลยนะฮะเรียกว่าคือ AI มันจะฉลาดขึ้นเยอะเลยแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยOpenAI เองเนี่ยก็ได้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ขายไปพร้อมๆกับ Apple ด้วยนะงั้น OpenAI ในมุมผมเนี่ยได้เปรียบมากๆเลย